วันนี้เจ็ดโมงเช้ารีบตื่นค่ะ เรามีภารกิจ อุ้ย นอนเร็วหน้าตาสดใสเลย ไม่ใช่ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นปัน มัน <laughs> อย่าเวอร์นอนเร็ววันเดียว อืม เตะเก้าอี้อีก โอ้ย รอเพื่อนนะคะ มีน้องหมามารอเป็นเพื่อนด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ มาแล้วจ้า ในที่สุด นี่นะคะจะไปรอเพื่อนสอบ ห้องไหนคะ
สองสองหนึ่งสองค่ะ
สองสองหนึ่งสอง
สองสองสี่
คนตีน อันนี้ชั้นสองดิ
อืม
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ ส่งเพื่อนเข้าห้องสอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรออยู่ด้านล่าง
ทำได้ไหม ได้ทำอ่ะ จริงเหรอมันมีกี่ข้อ อ่า แปดแปด ทำได้กี่ข้อ ทำได้กี่ข้อ ไม่ได้ทำอ่ะเออ เกินสี่ไหม จำได้แต่ไม่รู้ว่าถูกไหมถูกไหม เออ ได้แล้วแหละก็ทำได้เยอะกว่าครั้งที่แล้ว ได้
นี่นะคะเป็นวันเกิด อุ้ย
อายุเท่ากันแล้ว
ใช่ยี่สิบสองเมื่อไหร่จะยี่สิบสี่อ่ะ
ยี่สิบสอง ทำไมอยากจะเยอะจังอายุ
หมอดูบอกว่าจะเจอเนื้อคู่แล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงอายุที่แบบ เขาชอบทักกันหรือว่าอะไรนะ
อืมทำไม
แต่ทุกคนบอกว่ายี่สิบสี่กูงงมาก
หมอดูทุกคนเหรอบอกว่ายี่สิบสี่
สามคนเอ้ยสองสอง
เอาละ ใครมาตอนต้น
หรือว่าสองเจ้านั้นอาจจะเป็นเจ้าที่ไม่แม่นอยู่แค่สองเจ้าหรือเปล่า คือทักทักเรื่องอายุอะแค่สองเจ้าแล้วก็บอกว่าแบบ
เนื้อคู่นี่คือมันคือตลอดชีวิตเลยปะ คือเป็นเนื้อคู่อะ
คู่ชีวิตอะ
ตลอดไปเลยปะ
อืม
คือแบบพอเจอตอนอายุยี่สิบสี่ก็คือกับคนนี้เลย
แล้วแบบมีคนหนึ่งที่แบบเป็นศาสตร์จีนเขาบอกว่า สามสิบสามสิบหกด้วยไหมไม่แน่ใจแต่ยี่สิบสี่กับสามสิบกว่ารู้สึกสักอย่าง แล้วเขาก็แบบเขียนเนื้อคู่มาให้ว่าจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้ แต่ก็แบบมันอึ้งตรงที่แบบทักเหมือนกัน
อืม
เออ
เป๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวลองเอาอันนั้นมาดูเปล่าว่าแบบ คำที่เขาทักอะ list ผู้ชายอะที่เป็นอะมันเหมือนกันไหมไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เทียบเลย
เออ อ๋อ ดูกี่กี่หมอละ
ที่หลักๆอะที่ทุ่ม เงิน
เออ
คือ คือก็ สามเจ้าที่ประจำอันนี้จ่ายไปอีกอันไม่รู้คำทำนายมาหรือยัง แบบจะจะไปดูไปเรื่อยๆทุกคนมันไม่ได้เชื่อทุกคนมันไม่ได้เชื่อ
ไม่เลยไม่ไม่จริงๆไม่จริงๆเนาะ
ทุกหมอ จริงเพราะว่าเออเพราะว่าเราอะชอบลองเราอยากหาเจ้าที่ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอเจ้าที่ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าเราไม่เจอเจ้าที่ใช่หรือว่าเราไม่เชื่อเขาเฉยๆเพราะว่ามันเป็นอนาคตที่แบบ เหมือนกับซินแสเขาก็จะบอกว่าเราไปทำอะไรอีกเหมือนกับมันเป็นศาสตร์จีนที่เชื่อว่า เอ่ออนาคตมันส่งผลจากปัจจุบันอะ แต่ก็มีตรงที่แบบ ปันยังไม่ได้อืมปันไม่ค่อยได้ไปตรงที่แบบ เขาจะบอกว่าอนาคตเราจะเป็นอะไรเราจะทำอะไรเพราะรู้สึกว่า อืม ยังไงวะกูเกิดมาชีวิตหนึ่งมันมีหน้าที่มาให้กูทำขนาดนั้นเลยเหรอแบบ
อืม
กูแบบกูอยากจะเสาะแสวงหากูอยากจะลองไปเรื่อยๆอ่ะมึงถ้าเกิดมันแบบเออกูจะต้องเป็นนี้นี้นี้แล้วแบบ เออแต่ว่าก็จะดูเป็นไกด์ว่าแบบ เออทำอย่างอื่นก็ทำได้นะแต่แค่เหนื่อยแต่เป็นไกด์ว่าอันเนี้ยมันจะคลิกอะไรเงี้ยเออแล้วจะไปทำตรงนั้น ซึ่งที่ทำมาเกี่ยวกับร้านอาหงร้านอาหารหรือว่าอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่คลิกกับเรา ในโซนของมึงเป็นไงคิดว่าออกไปมึงน่าจะไปอยู่กับครอบครัว อันเนี้ย
อย่างแรกอาจจะอยู่ครอบครัว
ติดครอบครัว ใช่
ไม่ก็ดูก่อนนะถ้าหางานได้ที่ไหนก็ลองทำไปก่อน
ถ้าแบบเจอที่กรุงเทพนี้จะไปปะ
ถ้าอุ๊ยถ้าเจอที่กรุงเทพก็อาจจะไปเพราะว่า
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะ
อืมลองดูถ้าเจอนะ
ไม่เหมือนกูที่แบบสงขลาแล้วก็เสือกกระสนจาก
โหไกลไกลโคตรเลยอะ
แบบอืม นั่นแหละเหลือเวลาเดือนกว่าแล้วในการอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบ อุ้ยพูดไม่ได้นะพูดเมื่อเช้าก็พูดกันมันจะร้องไห้ไม่ได้อ่อนไหวมาก
ไม่อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวเอง
อืม มันรู้สึกว่าแป๊บหนึ่งเนาะ
เพราะว่าปีหนึ่งเรานี่ด้วยเทอมแรกเราก็ออนไลน์เทอมที่สองเราก็
อืม
เรายังไม่รู้จักกันเลยตอนนั้นอะ
อืมใช่ เรามาอยู่ด้วยกันตอน คือกูรู้จักแล้วกูพยายามแล้ว มึงอะ
แหมตอนตอนตอนเจอนี่ทักทักนี่ว่าอะไรรู้ไหม
ติ๊ก
กิ๊กกิ๊กทักกิ๊กกิ๊กไม่มากิ๊กไม่ได้มานะตอนนั้นอะ
แต่เราพยายามพยายามที่จะแบบเรารู้สึกว่ามองเพื่อนกลุ่มเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่า มันดูไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วมันดู healthy ดี
อี
แล้วแบบแต่เพื่อนมองเรายังไงถึงไม่ไม่ไม่กล้าคือเพื่อนกลัวมากแล้วไม่กล้าแบบไม่กล้า make friend แต่เราเข้าหา
กลัว ตอนแรก เออตอนแรกนี่นั่งเรียนข้างๆแล้วแบบนิ่งเลยอะอันนี้นิ่งเลยอะ
เออปันไปนั่งกับเขาเลยนะคือเขาก็ไม่กล้าคุยกับปันด้วยซ้
ตอนแรกๆรู้จักกันแรกๆยังไม่ค่อยกล้าไง สนิทกันแล้ว
ำตอนแรกเป็นไงทำไม มองกูเป็นยังไงทำไมมันรู้สึกก็แบบไอ้เชี่ยไม่น่า
ไม่แค่ ถ้าถ้าทุกคนแหละถ้าแบบแรกๆนี่ก็จะไม่กล้าไม่ค่อยคุย ต้องใช้เวลาสักสักแป๊บหนึ่ง
นานมากเลยนะ
แป๊บเดียว
ไม่ตั้งแต่ นานอ่ะกูแบบ กูตอนแรกอ่ะคิดว่าจะอยู่ด้วยจนแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยเพื่อนดูแบบ อ่า ยังไงวะมีกำแพงเยอะอะ อาจจะไม่ได้ชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปไปแบบอยู่คนนู้นคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ย
จริง
เออแต่แบบ แต่แบบ รู้สึกกิ๊กเหรอใครบอกนะว่ากูดูร้าย
อ๋อกิ๊กตอนเออแต่ตอนตอนแรกๆแกดูแบบดูแรงๆไม่ได้ดูร้ายดูแรงๆตอนแรก
แล้วแรงอะก็ยอมรับว่าแรงจริงนะ
ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันไงก็เลยแบบ
อืม
แค่มองแค่ภายนอกว่าเออ ดูแรงนะอะไรอย่างงี้
เรารู้จักแรงปะ
เอิมไม่แรงอะ เอาอะไรมาแรงอะ
มันก็มีแบบมีแหละตรงแต่ว่าแบบพอมันเป็นเพื่อนกันแล้วทุกคนมันก็เลยรู้
อ๋อเออ
เราได้เลยรู้เหตุผลว่า ทำไมเพื่อนเราแบบถึงแบบ โกรธถึงแบบโมโหอะไรขนาดนั้นอะมันจะรู้เหตุและผลเพราะว่าเราไม่ได้มานั่งอธิบายทุกคนไง ในแบบเออฉันรู้สึกอย่างนี้เพราะนี้ไงแต่เป็นเพื่อนกันมันอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบ มันรู้จังหวะมันรู้อะไรของกันและกันแบบอัตโนมัติอะ มันก็เลยรู้เหตุผลว่ามันเป็นคนอย่างนี้ ถ้าเจออันนี้มันจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบความแรงที่คิดในตอนแรกมันก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อืม โอ๊ยโอ๊ยรู้สึกว่าก็รู้สึกดีนะที่แบบพยายามแล้วก็ ไม่เลิกพยายามแล้วก็วันหนึ่งได้มานั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้
โอ้ย น่ารักอ่ะแกคือแบบ เมื่อคืนอ่านข้อความที่เพื่อนเพื่อนส่งมาแบบโอ้ยร้องไห้เลยอ่ะ
ก็แบบเออนั่นแหละ มัน เหลือเวลากันไม่เยอะเนาะ เดือนกว่าซึ่งแบบ ในอนาคต อาจจะทำงานอะทำงานอาจจะแบบ อาจจะมีโอกาสมาอยู่ใกล้กันก็ได้แต่ว่าในชีวิตใน part ของแบบ มันก็ต้องแยกย้ายกันไปมีครอบครัวเนาะ มันก็คง ไม่ได้แบบขนาดนี้แบบเจอกันถึงแม้ว่ามันจะมีเทคโนโลยีมันจะโทรมันจะทิ้งข้อความอะไรได้ แต่การสัมผัสกันการแบบ พูดคุยกันการกอดกันในทุกวันอะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าแบบ มันจะหายอืม ซึ่ง แบบ ตอนแรกก็แบบรู้สึกแย่มากตื่นมาตอนเช้าอะเพราะว่าเมื่อคืนวันเกิดเพื่อนแล้วแบบเชี่ยอายุเท่ากันหมดแล้วเนาะอะไรแบบเนี้ยอายุเท่านี้กันหมดแล้วเนาะ แล้วแบบเรา จะพูดว่าไง เราก็ต้องแยกย้ายกันแล้วเนาะเพราะเราจะจบกันแล้วเดือนหน้าเพราะว่ากลุ่มปันอะ เอ่อจบสามปีครึ่งกันหมดเลย เออเราจะจบกันแล้ว เราจะต้องแยกย้ายแล้วแล้วมันมีความแบบ เอออนาคตเราคงไม่ได้แบบ มาเจอกันทุกวันแบบนี้แล้วอะมันมีความเศร้านะแต่ก็แบบพยายามดึงตัวเองกลับมาเพราะว่ารู้สึกว่า เรา กำลังเอา ช่วงเวลาปัจจุบันไปเกาะเกาะกับแบบ ก้อนความทุกข์ในอนาคตอะ อืม แบบอืมพอพอเราไปเกาะกับก้อนความทุกข์ในอนาคตมันทำให้แบบ ช่วงเวลาที่เรามีกันอยู่อะเราก็จะแบบเราก็จะเศร้าอะเออมันก็จะไม่มีค่าขึ้นมาเลยเพราะเราเอาไปเกาะกับอนาคตใช่
คิดมาก อะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ปิ้ว เพื่อผู้ชายค่ะ แต่ไม่มีผู้ชายไม่เป็นไรหรอกแต่
อ่ะถ้าไม่มีผู้ชายก็กินได้เลย
เผื่อมันมี
เผื่อมันมีอืม
โอ้ยรอนานแล้วนะกูหงุดหงิดแล้วนะถ้ากูเจอเนื้อคู่กูอ่ะกูจะตบหัวมึงว่าแบบ ไปอยู่ไหนมา อีเหี้ย รอนานชิบหาย
ไม่เขาก็จะตบหัวไปเหมือนกันว่าไปอยู่ไหนมา
ไม่มึงไม่มีสิทธิ์
อ๋อ
กูพยายาม ถ้ามึงไม่ถ้ากูไปเจอมึงในอนาคตแล้วมึงไม่ได้พยายามที่จะหากูนะเหมือนที่กูพยายามที่จะหามึงนะมึงโดนแน่
อ่ะ
ตะดังสิบสามบาทค่ะทุกคนคือไม่เน้นกินเยอะอะคือเน้นกินหลากหลายแล้วก็ เราแค่น้ำตาลตกเฉยๆไม่ได้อยากจะกินอะไรเยอะขนาดนั้นก็เลยมาซื้อ เธอน่ารักเกินไปอะ ดูแลทุกอย่างในชีวิตจริงๆอะ กูหาแฟนยากแล้วนะ เพราะว่ามึงทำให้มาตรฐานมันสูงอะอือหือมึงยังปัดผู้ชายอยู่เลย
นี่อ่ะ ก็เป็นให้อยู่เนี่ย เฮ้ย
มึงจะเป็นแฟนกับกูมึงยังปัดผู้ชายอยู่เลยมึงใจเย็นนะ
ยามอย่างงี้
มันไม่มีแบบเนื้อสัตว์ใช่ปะ คอลลาเจนจากปลา ปลาก็ถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ปะ ใช่ปะ
อืม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นมโอ๊ตนะคะแล้วก็เป็นกระท้อน กระท้อนทรงเครื่องก็ น้ำตาลอะไรเงี้ย เกลือ น้ำตาลถั่วลิสงมะพร้าวน้ำปลา น้ำปลาไม่ได้ค่ะ อืม เออแล้วก็ดึงออกสิแล้วก็เอาออก advance สุดๆเอาส่วนนี้ออกนะคะ นี่ก็จะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นนมโอ๊ตนะ แล้วก็เป็นกล้วยนะคะ โอ้ โอ้ แทบไม่เหลือเลยอะวันนี้คนน่าจะไหว้เยอะ ใช่ คนไหว้เยอะมาก ไม่เหลือแล้ว
มีปะเขียน